สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะมาอัปเดต เมล็ดผักหวานป่านะครับ จากสระบุรีนะครับผม จากสระบุรี ที่สั่งเข้ามานะครับ จากสวนพี่อาทิตย์นะครับ แล้วก็ของแถมจากพี่ณรงค์นะครับผม จากสวนพี่อาทิตย์นะครับ สายสระบุรีตัวนี้ รู้สึกจะงอกทุกเมล็ดเลยนะครับผม นี่ครับ แตกกะลาแล้วก็งอกทุกเมล็ดเลยครับผม เมล็ดสมบูรณ์มากครับผม นี่ครับ การเพาะกาแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับผมแช่น้ำหนึ่งคืน ให้เมล็ดจม แล้วก็เอามาเพาะในกระบะทรายนะครับผม กระบะตัวนี้นะครับ เป็นทรายผสมกับดินปลูกต้นไม้นะครับหนึ่งถุงดินถุงละยี่สิบบาท ก็เอามาเพาะ ผักหวานก็ถือว่างอกดีอยู่ครับ แล้วก็มาเบิง ผักหวานป่าที่รากมันหักนะครับผม เนี่ย ผมช่ำใส่กับต้นแค รากที่หัก นี่ครับ เสียบไว้ อาทิตย์กว่าๆก็ยังเขียวดีอยู่ครับ อาจจะติดนะครับผมอาจจะติด ช่ำไว้หลายหลายรากอยู่ แต่ว่าเห็นโพอยู่สองรากสามราก ครับ ต่อมัน โอเค บางส่วนนะครับ ผมจะเอาไปปลูกที่วัดนะครับ กำลังขาดออกมานะครับ นี่ครับ จะย้ายไป ปลูกที่วัดนะครับ ไปกับน้องทรายนะครับ ก็เป็นส่วนที่พี่ณรงค์แถมมานะครับ แล้วก็จากสวนพี่พี่อาทิตย์น้ำนะครับ ที่งอกก่อนหน้านี้นะครับพี่ณรงค์แถมมาประมาณห้าสิบเมล็ดนะครับ ก็จะแบ่งไปปลูกอยู่วัดน้ำนะครับผม ดูครับ รากกำลังพอดีย้ายลงปลูกเลยครับ ติดทุกเม็ดนะครับ ผมงอกทุกเม็ดเลยครับผม กะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็ เพื่อใครสนใจอยากสั่งนะครับ ก็จะได้เลือกถูกสวนนะครับนี่ครับ เพิ่นก็ บ่ได้คลุกน้ำยากันเชื้อรานะครับ แต่ว่าอัตราการงอกนี่ถือว่างอก งอกดีมากเลยนะครับนี่ครับ ไม่มีเน่าเลยครับ ครับจะเลือกที่รากเขาบ่ค่อยลง ลงในดิน เอาไปปลูกที่วัดนะครับ ผมรากมันยาวแล้วนะครับ เริ่มขดก็มี นี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยไปปลูกนำกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับก็มาฮอดแล้วนะครับ มาฮอดวัดแล้วนะครับก็จะ เอาไอ้ผักหวานนะครับปลูกบริเวณ ตามโคนต้นไม้นี่แหละครับผม ตอนนี้ก็ พระเณรเพิ่นก็พากันปลูก ต้นไม้ไว้หลากหลายเลยนะครับผม ก็จะปลูกผักหวานป่าแซมตามโคนนี่แหละครับผมไม่รู้ว่าจะมีต้นหยังแน่นะครับ ก็ว่างๆก็จะค่อยเข้ามาดูแลนะครับผมครับวันนี้ก็มากับน้องทรายครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเหล็กแหลมนะครับเหล็กปลายแหลมนี่แหละครับเหล็กซี่ เหล็กซี่ขนาดก็ พอดี กับรากผักหวานป่านะครับบ่ใหญ่เกินไปนะครับผมเพื่อเวลาปลูกนะครับเพราะเขาก็จะติดง่ายนะครับถ้าใหญ่เกินไปนะครับเวลารากเขาลงไปนะครับไปเจอโพรงอากาศนะครับอาจจะมีการมีปลวกมีหยังนะครับเขาไปกัดรากเขาได้นะครับผมตัวนี้ก็เล็กบ่ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวก็จะปลูกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องสาธิตวิธีการปลูกให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับผักหวานป่าตอนนี้รากอะ เหมาะที่จะลงปลูกได้แล้วนะครับผม เมล็ดก็ประมาณมื้อนี้ก็ประมาณยี่สิบเมล็ดนะครับจะกระจายปลูกประมาณ สองสามวัดนี่แหละครับผม สองวัดนะครับเวลาว่างก็เดี๋ยวบางส่วนก็จะพอไหวนะครับ เอาไปปลูกตามวัดนะครับตามวัดป่าน้ำ โอเควัดไหนมีต้นไม้เราก็จะเอาผักหวานป่าไปแซมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเบิ่งวิธีการปลูกไปนำกันครับผม ลักษณะร่มนะครับก็ถือว่าเป็นร่มลำไรนะครับแต่ก็บ่รู้ว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีบ่นะครับเพราะว่าไม้พี่เลี้ยงน่าจะเป็นมีพะยุงมีไม้ป่าหลากหลายชนิดนะครับต้นนี้บ่รู้ว่าต้นหยังนะครับบ่แน่ใจว่าพะยุงหรือเปล่านะครับผม เพิ่นก็เฮ็ดเป็นโคกมาไว้แล้วล่ะครับผมลักษณะเหมือนหลังเต่านะครับน้ำบ่ท่วมขัง กะสาธิตการปลูก ง่ายๆนะครับ ใส่เหล็กแหลมนะครับผมแทงลงไปเลยนะครับ
โอ้ยยอด
บ่ได้ก็ย้ายรูอาจจะโดนรากมัน ครับ โอ้ดินแน่นครับ
แค่นี้ละ อายเอ้ย
ใช่มันโดนรากมันบ่
ว้า
นี่ครับ ครับ กดลงไปนิดนึงนะครับบ่ต้องกดแห้งนะครับเดี๋ยวรากเขาจะหักนะครับผม มือบีบๆนิดนึงแล้วก็รดน้ำนะครับผมรดน้ำครั้งแรกนะครับ เนี่ยครับหยอดหยอดไว้เดี๋ยวจักหน่อยก็ฝนตกมาใส่เดี๋ยวเขาก็ติดเองครับผม ตามโคนต้นไม้นะครับผมจะ ปลูกไว้เพื่อ
โอ้ โอ้บรรยากาศ
ไม่ออก นะครับ หรือไผมาวัดมาว่านะครับมากราบไหว้ บรรพบุรุษก็ จะได้เก็บนะครับ
เอาอยู่บนละหูนี่ <laughs> มันก็ใหญ่แท้
บ่ต้องขว้านเสียบลงไปแล้วถอนขึ้น เนี่ยง่ายๆครับผม โอเค
ได้แค่นี้หลาย
อืม
แต่ดินกบเอา
กดหลากมันนิดนึงนะครับผมดินค่อนข้างแน่นนะครับ รดน้ำครับรดน้ำ
เอาลืม
โอเคเท่านี้นะครับผม ก็จะปลูกจนกว่าจะ หมดในที่เอามานะครับผมเริ่มค่ำแล้วนะครับผม ยุงเริ่มหลายนะครับเดี๋ยวไปลงตบยุงขายุง
นี่
ในวันนี่ครับประมาณนั้นนี่ครับ
นี่ก็สิ
เสียบลงในลึกเท่าใดยิ่งดีนะครับผม
แต่ละหัวเลย
จังหวะ
นี่บะ เอ๊ะ
ครับ ง่ายๆนะครับ กดดินให้ให้ชิดกับรากเขานิดนึงนะครับ แล้วก็รดน้ำตามแค่นี้นะครับ
ฟังกับฟังบาดเจ็บบาด
โอเค โอ้ ตรงนี้พ่นปลวกน้ำครับผม เดี๋ยวพาปลูกมองพ่นปลวกกันนะครับ เพื่อเขาว่า ตามโพ่นปลวกนี่ผักหวานป่าสิมักนะครับผม ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ เจ้าปลวกเจ้าปลวกครับได้สำแล้วเท่านั้นครับผม ผักหวานป่านี่รากเขาจะเป็นคล้ายๆระบบกาฝากครับผม ถ้าเจอไม้พี่เลี้ยงที่หาอาหารดีหาอาหารเก่งนะครับผม เขาก็จะอาศัยใช้รากไปนำรากของไม้ไม้พี่เลี้ยงนะครับผม หรือบางอาจจะมีปมรากบางบางส่วนนะครับ เกาะกินสารอาหารจากต้นไม้พี่เลี้ยงนะครับผม
นี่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 
เป็นกิจกรรมวันว่างนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ หลังจาก
น่าเห็นไหม
กรอกตุ้มตอนแล้วนะครับผมนะครับ
โอ้
ต้นหยังเนาะอันนี้นี่ประดูหรือพะยุงเนาะครับ บรรยากาศในวัดครับผมร่มรื่นดีครับผม วัดคำสายทองนะครับ วัดแถวบ้านโอเคผมก็จะปลูกตามโคนต้นไม้ทุกต้นนี่แหละครับผม
ชีวิตเลยดิ
ครับทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับผม ปีละนิดปีละหน่อยนะครับ ปลูกหลายกะให้เพิ่นบ่ฮู้นะครับ เพิ่นอาจจะบ่ได้ดูแลนะครับผมยังบ่ทันได้แจ้งเพิ่นนะครับ มาแอบปลูกอยู่ในวัดก็สิบอกเพิ่นไว้นะครับ ผมว่าตามโคนต้นไม้นะครับ ผมเอาผักหวานมาลงเพื่อเพิ่นถอนหญ้าหรือตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวจะไปตัดโดนต้นผักหวานป่าครับผม คลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ ต้นนี้เลยนี่
แต่แข็งอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวสำแล้วสนั่นแล้วกะว่ามันได้คืบหนึ่งโอ้ดินเนี่ย
เออต้องเกิด
อ่า ต้นหยังล่ะอันนี้ ต้นดอกไม้โอ้เป็นตะเพิ่นตัดหญ้าแต่ว่าหานปรุงมาหญ้าเตียนเลยอ่ะครับปลูกบางส่วนก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับครับพี่น้องครับกะแล้วล่ะครับผมสำหรับการปลูกผักหวานป่ามื้อนี้นะครับผมยานเพิ่นตัดหญ้ามาโดนนะครับผมเอาบล็อกตัวนี้มาไว้นะครับ หาหินหาหยังมาไว้ติดไว้ให้อยู่นะครับผมกะรอฝนตกมานะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะติดเองนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับเพิ่นยังมาพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะได้บอกเพิ่นไว้นำนะครับผมว่าเวลาตัดหญ้าก็ตามโคนตามหยังนะครับเจ้าอาวาสนะครับผมพระครูเพิ่นยังมาแล้วครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับผมสวัสดีครับ